ครั้งนี้คุณกับเขาจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่า ทะเลาะกันบ่อย รักๆเลิกๆ แต่กี่ครั้งก็วนกลับมาทุกที แต่ครั้งนี้รู้สึกเหมือนกับว่าจะจบกันแล้วจริงๆ เป็นอย่างนั้นใช่หรือเปล่า ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณทะเลาะกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน Two of Cups เป็นไพ่สองถ้วย ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ไพ่สองถ้วยนั้นคือไพ่คู่รัก Two of Wands สองไม้เท้ามาด้วยอีก ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู นี่คือความเข้าใจ การพูดคุยกัน การที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกัน The Empress ความอบอุ่นอ่อนโยน ความใจดี Ace of Pentacles แปดเหรียญ ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Queen of Cups ในความสัมพันธ์นี้คงจะไม่จบนะคะ กลับมาอีกแน่นอนนะคะ Queen of Wands Page of Pentacles มหาดเล็กถือเหรียญ Page of Cups มหาดเล็กถือถ้วย โอเค Ace of Cups แปดถ้วย การตัดใจหันหลังให้โดยอารมณ์นะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะ การตัดสินใจที่ชัดเจน ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการรอคอย รอให้มันออกดอกออกผล รอ ระหว่างคุณทั้งคู่ที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ หรือคนที่ตัดจบความสัมพันธ์กันไป เลิกลากันไป ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่จบนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่จบ พลังงานความรักยังไม่จบ แล้วก็ยังเข้มข้นอยู่มากๆเลยนะคะ อ่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ตัดสินใจแบบแปดถ้วย ปกติแล้วถ้าไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเป็นการหันหลังให้กับความสัมพันธ์ แต่เป็นไพ่ใบที่ไม่อาจจะตัดความรู้สึกออกไปได้เลย เพราะว่าถ้วยทั้งแปดใบอยู่ตรงนี้ เขาออกไปด้วยตัวของเขาคนเดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ไม่มีใครสามารถทิ้งทุกๆความรู้สึกเอาไว้ได้ ปกติแล้วเมื่อไพ่แปดถ้วยขึ้นหมายถึงความสัมพันธ์ที่จบแต่ความรู้สึกยังไม่จบนั่นเอง มีคนหนึ่งพยายามที่จะตัดใจหักใจออกไปจากความสัมพันธ์ อาจจะเพราะด้วยความโกรธหรืออารมณ์ก็ตามนะ หนึ่งดาบการตัดสินใจในตอนนั้นอาจจะ รุนแรงเกินไปหรือรวดเร็วเกินไป ตอนนี้ความรู้สึกของเขาตอนนี้และความรู้สึกของคุณ ทั้งคู่เหมือนกันก็คือรอค่ะ คุณทั้งคู่กำลังรอค่ะ รอให้อีกฝ่าย take action มา รอให้อีกฝ่ายพูดพูดก่อนหรือทักมานะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่ยังแอบ อ่า ยัง เขาทักมาแล้วนะ แต่ยังแบบว่ายังแอบโกรธแอบงอนอยู่นะ ยังไม่ ยังไม่ตอบกลับ แต่ว่า คอยอ่านข้อความว่าเขาจะว่ายังไงนะคะ โอเคค่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักกันค่ะ Two of Cups นะคะ Two of Cups คือไพ่คู่รักเลย ส่วน Two of Wands ค่ะเป็นไพ่ของคู่ชีวิต ซึ่งมันหมายความว่าทั้งสองคนนั้นรู้สึกต่อกันขนาดนี้เลย คนหนึ่งรู้สึกเป็นคู่ชีวิต อีกคนหนึ่งรู้สึกเป็นคู่รัก สำหรับ Two of Wands นะคะ คือความเข้าใจ การหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน การที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกัน การผสมผสานกันหรือการเป็นหุ้นส่วนกันนั่นเอง คือไพ่ partner นะคะอีกใบหนึ่งเนาะ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากๆสำหรับเขา คุณเป็นคนที่มีความเข้าใจกับเขามากๆ แล้วก็เขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณทั้งคู่เป็นคนสำคัญของกันและกัน แปดเหรียญเป็นความรักที่คุณทั้งคู่ค่อยๆสะสมสะสมมา จนมาถึงวันนี้ซึ่งเป็นคนสำคัญของกันและกันแล้ว แต่อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจผิดนะคะ อาจจะมีการทำความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น เหมือนมีผู้หญิงสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝั่งนะไพ่จะไว้เวอร์ซ่าก็ได้เนาะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แล้วก็มีใครพยายามที่เข้ามาจีบคุณนะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นฝ่ายหญิงด้วยนะคะ มีใครมีคนที่กำลังพยายามจะเข้ามาจีบคุณนะ มหาดเล็กนะคะ มหาดเล็กเป็นไพ่สำหรับเหตุการณ์ที่เพิ่งเริ่มต้น เหมือนมีใครพยายามที่เข้ามาจีบคุณอยู่ อาจจะเป็นความหึงหวงนะคะ หึงหวง แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณช่างมีเสน่ห์เหลือเกินนะ ความรู้สึกของเขามีความรู้สึกว่าเขา เห็นคนเข้ามาสนใจคุณ นะคะ มากเลย มันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าทั้งคู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งคู่อาจจะยังแบบว่า ยังไม่ได้ตัดคนอื่นออกไปนะคะ มีคนอื่นเข้ามาจีบ ยังไม่ยังไม่ปิดใจนะ ยังไม่ปิดความสัมพันธ์นะ ก็เลยทำให้มีคนอื่นยังเข้ามาวุ่นวายอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ความรู้สึกภายในใจของทั้งคู่แล้ว อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ค่ะ อยากจะขอโทษนะสำหรับบางคน อยากจะขอโทษเขาแต่ยังไม่กล้าขอโทษ แล้วก็บางคนนะคะ อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรู้นะว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนไป อยากจะทำสิ่งนั้นนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาส เพราะว่ายังงอนกันอยู่ ยังถือทิฐิอยู่นะ ยังถือทิฐิอยู่ก็ยังไงนะคะ ความสัมพันธ์นี้กลับมาแน่นอน แล้วยังไม่จบค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ